เดือดต่อเนื่องทนายเดชารับเป็นทนายให้แพรรี่ลั่นถึงทนายอนันต์ชัยไม่ให้ราคาทนายขี้คุย พวกขี้คุยมักไปไม่รอดคดีนี้แพ้ระวังเป็นหมา ทนายเดชากิติวิทยานันท์เปิดเผยว่าทางแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรได้ทำหนังสือแต่งตั้งตนเองเป็นทนายความหลังถูกนายอนันต์ชัย ชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ยื่นฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหลังจากที่แพรรี่โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นว่า สอนธรรมะไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วยทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นของเสพติดให้โทษ เอาอะไรมามั่นว่าชนะกิเลสตัณหาโดยข้อความดังกล่าวถูกโพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสิบหก ที่ผ่านมา ทนายอนันต์ชัยได้ยื่นฟ้องแพรรี่ในฐานะผู้โพสต์และแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกสองคน ทนายเดชาระบุว่าหลังจากดูสำนวนคำฟ้องของโจทก์แล้วไม่พบสาระสำคัญแต่อย่างใดจึงไม่เป็นการหมิ่นประมาทกรณีนี้แพรรี่ไม่ได้ระบุชื่อของโจทก์หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยแต่โจทก์คิดไปเอง การแสดงความคิดเห็นของแพรรี่เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยชอบตามกฎหมาย อย่าลืมว่าจำเลยเคยบวชเป็นพระอยู่ในผ้าเหลืองจบปริญญาธรรมเก้าประโยค ย่อมรู้กฎระเบียบของสงฆ์เป็นอย่างดีจากที่ตนเองดูแล้วจึงไม่เข้าข่ายหมิ่นประมาทแต่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตใจส่วนกรณีจำเลยที่ สองและจำเลยที่สามซึ่งเป็นแฟนคลับที่ถูกฟ้องด้วยนั้นโจทก์อ้างว่าถูกแพรรี่ว่าจ้างมาแสดงความคิดเห็น เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเป็นไปไม่ได้สุดท้ายเชื่อว่าคดีนี้ไม่มีมูล ส่วนกรณีที่ทนายอนันต์ชัยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าตนเองกับทนายอนันต์ชัยเป็นคนละชั้นกันจะส่งทนายฝึกหัดมาสู้กับตนนั้นสำหรับตนไม่ให้ราคากับทนายพวกนี้พวกขี้โม้พวกขี้คุยมักไปไม่รอดสุดท้ายกลายเป็นทนายไร้ราคา พร้อมฝากถามไปยังทนายอนันต์ชัยผ่านสื่อมวลชนถ้าคดีนี้แพ้ขึ้นมาเป็นถึงหมาขี้เรื้อนได้เลย พร้อมกันนี้ทนายเดชายังทิ้งท้ายด้วยคำว่าห้องห้องและจุกรูที่เป็นวลีเด็ดประจำตัว